Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
ดับเบิลยู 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 ดอทโบด็อกแปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบด็อกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมวันนี้พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนก็หลายๆคนบางคนก็เงินออกกันแล้วเนอะ
ครับผม
<laughs> ก็จับจ่ายใช้สอยกันอย่างประหยัดหน่อยนะครับนะวันละ
ครับ ออกวันนี้หมดตอนเย็น
เอาอ่าวันนี้นะครับผมก็อยู่กับวันนี้สามคนอบอุ่นกันมากเลยครับผมอยู่กับผมครับป๊อกกี้ครับ
ต้นเมืองแคนครับ
อบเชยครับ
ครับผมก็อยู่กันสามคนนะวันนี้เราก็มีผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้นะครับผม
รายการสิงห์บูไรเลยดีกว่า
ก็ <laughs> เราก็ได้คู่ชิงของยูโรป้าแล้วนะครับผมหลังจากที่ได้แชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็มีเตะด้วยกันสองคู่นะครับผมก็มาเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับผมก็เป็นทางด้านของบาเลนเซียพบกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริด นะครับผมคู่นี้ก็คือบาเลนเซีย เอ่อนัดแรกเนี่ยไปแพ้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งต่อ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 หนึ่ง
ต่อสอง
นะครับผมก็เออสี่ต่อสอง นะก็คือว่าแพ้แพ้มาสี่สองก็พูดพูดง่ายๆว่า
ทำใจได้เลย
โอกาสจะยากแล้วล่ะ
ทำใจได้เลยอ่ะ
กลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็จริงนะแต่ ก็ต้องชนะถึงสองสามศูนย์น่ะนะ
สองลูก ลูกเป็นเข้า
แต่
ชิง
แต่สุดท้ายก็ชนะจริงนะชนะใจแฟนบอล <laughs> นะผมก็เป็นบาเลนเซียนะผมก็แพ้ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดไปนะครับผมแอตเลติโกมาดริดนี่มีเหลือสิบคนด้วยนะแล้วก็ชนะไปผมผู้ที่ทำประตูของแอตเลติโกมาดริดคืออาเดโลเปสผมก็ยิงในนาทีที่หกสิบนะครับผมผลรวมสองนัดก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดชนะไปห้าประตูต่อสองนะครับผมก็เข้าชิงชนะเลยเป็นทีมแรกนะผมเป็นทีมจากสเปนนะครับผมแอตเลติโกมาดริดก็
ไปดูอีกคู่
เข้าไปเรียบร้อยแล้วไปรออีกคู่นึงครับคู่นี้เป็นคู่ที่สุดมันมากเพราะมีผลแพ้ชนะกันเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับผมก็เป็นทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับผมพบกับทางด้านของสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะผมครึ่งนัดแรกในลิสบอนเล่นในบ้านก็ชนะทางด้านของบิลเบามา สองหนึ่ง นะครับผมนัดนี้ก็คือทางด้านของบิลเบาชนะ หนึ่งศูนย์ ก็เข้ารอบแล้วนะผมแต่เกมสุดมันมากนะครับผมก็ เอ่อทางด้านของบิลเบาครับได้ประตูขึ้นนำก่อนนะผมจากทางด้านของมาเกลซูซาเอต้านะครับผมในนาทีที่สิบหกนะครับผมหลังจากนั้นผมนาทีที่สี่สิบสามนะผมก็เป็นทางด้านของ ลิสบอนมาตีเสมอได้นะผมเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเสร็จแล้วก็นาทีที่นำอยู่ไม่เท่าไหร่เองนาทีก่อนหมดเวลาครึ่งแรกผมนาทีที่สี่สิบห้านะผมก็เป็นทางด้านของบิลเบาก็มายิงขึ้นนำ สองหนึ่ง นะผมโดยทางด้านของอีบายโกเมสนะครับผมก็ สองหนึ่ง ตอนนี้คือสกอร์เท่ากันละ
ครับ
แต่สุดท้ายนะครับผมก็ เหมือนทำท่าจะต่อเวลา
ครับ
แต่แล้วก็มีฮีโร่นะครับผม
เขาล่ะ
ทางด้านของบิลเบามีฮีโร่ครับนั่นก็คือทางของฟาร์นันโด
โยเลนเต้
ยอเรนเต้นะครับผมก็ยิงนาทีที่แปดสิบแปดนะครับผมก็ทำให้แอตเลติกบิลเบาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมผลรวมก็ชนะไป
ครับผม
สี่สาม ก็เข้ารอบไปชิงชนะเลิศกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดก็เป็นสเปนเจอกับสเปน
ครับ
นะครับผมแต่เขาก็ยังเต็งให้เป็นบิลเบานั่นแหละ ภาษีที่น่าจะได้เพราะชนะแมนยูมาไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า
ครับ
<laughs> นะอ่าโอเคนะครับผมนี่คือผลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอ้ยูฟ่ายูโรปาลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าลีกเมื่อคืนนี้ผมก็ได้คู่
ครับ
จะกระทบกระทั่งแฟนผีก็กระทบไปตอนนี้ไม่มีผีอยู่สักคนเลย
ชิง <laughs>
ครับผม
ได้คู่ชิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็ขอแสดงความยินดีทั้งสองทีมด้วยสเปนเจอสเปนนะผมที่อนุสเปนตกรอบไปทั้งคู่นะ <laughs> อ่ะแล้วมาที่ข่าวคราวบ้างนะผมวันนี้มาที่ข่าวของโซโลมอนการูนะผมนักเตะทางด้านของเชลซีที่หลังๆตอนนี้โชว์ฟอร์มเยอะขึ้นนะตั้งแต่มาเปลี่ยนเป็นมาติโอคุมนะครับผมล่าสุดนะผมว่าเจ้าตัวเนี้ยกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในสิ้นฤดูกาลนี้นะผมก็ทางด้านของเอซีมิลานนะผมก็เตรียมยื่นข้อเสนอนะผมจะดึงตัวของโซโลมอนการูนะครับผมเข้ามาในถิ่น ของมิลานนะครับผมตอนนี้คือมีการพูดคุยกัน ติดต่อกันอยู่นะผมแต่คือเจ้าตัวจะไปหรือไม่นั้นยังไงก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ให้คำตอบแต่ก็เป็นเป็นเต็งใช่ว่าเจ้าตัวยังมุ่งมั่นอยู่กับแชมเปี้ยนลีกและเอฟเอคัพอยู่
ต้องดูอีกทีครับผม ครับ
ก็ต้องจับตาดูว่าการูจะไปหรือเปล่านะผมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทีมเชลซีบ้าง
ครับผม
อ่าเรามาที่ข่าวข่าวข่าวอื่นบ้างครับ
เป็นข่าวของยู สหพันธ์ฟุตบอลของยุโรปนะครับหรือยูฟ่าก็ประกาศแบนอาร์เซนเวนเกอร์ครับ
ครับ
กุนซือของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นเวลาสามนัดพร้อมกับปรับเงินอีก
อ่า
สามหมื่นสามพัน ปอนด์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็
อืม
หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทหรือหนึ่ง
อือฮึ
หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนั่นเองนะครับโดย อาร์เซนเวนเกอร์นี่โทษฐานก็คือไป ประมาณว่าวิจารณ์การทำหน้าที่ของดาเมียสโคมิน่าผู้ตัดสินชาวสโลวาเนียในเกมที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองที่เจ้าปืนใหญ่เอาชนะปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปสามประตูต่อศูนย์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ครับผม อืมแต่ก็ไม่ได้เข้ารอบอ่า
แต่ก็ไม่ได้เข้ารอบครับอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวใหญ่ของสเปนเลย
อ่านี่ข่าวดังมาก
ก็ สื่อของสเปนก็ประโคมข่าวนะครับบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่ กุนซือคนเก่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็มีโอกาสย้ายมาคุม
ครับผม
สิงกู
ทีมชาติ เออทีมชาติอังกฤษนะครับภายในวันนี้นะครับ
อ๋อ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้
ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนเมื่อวาน
ครับผม
หรืออาจจะ
จะ
อ่า
เป็นตั้งข่าวลอยๆ
ตีข่าวเมื่อวาน
เราก็เป็นการแบบว่าประโคมข่าวมาผมเพราะว่าทางเจ้าตัวของเจ้าตัวเป๊ปเองก็ออกมาพูดแล้วว่าอนาคตของเขาคือยังไม่แน่นอนก็ต้องมีการไปพูดคุยกับประธานก่อน
ครับผม เพราะว่า ครับผมเพราะว่าสัญญาฉบับเดิมก็ปีต่อปีครับก็จะ
เออเจ้า ใช่ ปีต่อปีนะผมแล้วว่าเหมือนแบบว่าเขาจะเริ่มถอดใจหรือเปล่าว่าปีนี้เขาชวดหลายแชมป์เลยแชมป์แบบที่เขาเต็งๆกันไว้
หมดลง ครับผม รู้สึกว่าเหมือนจะอิ่มตัวจุดอิ่มตัวของเป๊ป
อ่าผมก็ต้องจับตาดูครับว่า จะมาคุมทีมชาติอังกฤษจริงหรือเปล่า
หรือสิงห์บู
หรือจะเป็นทีมอื่นๆนะครับผมก็ต้องจับตาดูกันไปอ่ะมาที่ข่าวครับพี่อบครับ
ครับผม
อ่ะมาที่ข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมขวัญใจมหาชน
ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ
ครับ แปดครับ
ของ ของตาราง
แต่เขาก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนแหละแฟนบอลเขาเยอะมาก
แฟนบอลเยอะนะครับ
เราจากแมนยูนิดเดียวเอง
ก็อ่า อยู่อันดับแปดของตารางนะครับ ก็ได้แชมป์ไปแล้วหนึ่งรายการคือคาร์ลิงครับ
อ่าคาริครับ
แล้วก็มีลุ้นแชมป์อีกรายการคือเอฟเอครับที่จะเจอกับสิงห์บลูในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้
ครับ
ครับผม
ครับแชมป์เดียวพอครับ
ตัดสินรายการนี้นะครับ <laughs> คุณจะไม่แบบแบ่งแบ่งเผื่อหวังว่าลิเวอร์พูลเขาจะได้บ้างเหรอ
ฮะ อ๋อไม่ก็
ครับ
อ่ะนะพอแล้วสิงห์บลูเขาจะได้ double แชมป์นะ
พอแล้ว ตอนนี้ครับ
ครับผมอ่ะเข้าข่าวเลยดีกว่า
<laughs> อ่ะ มีมีข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคลอดโปรแกรม ช่วง pre-season นะครับช่วง
pre-season อ่า
พักฤดูกาลก็
ครับผม
อ่า
จะไปอุ่นแข่งกับโตโตโรนโตนะครับ เอส ซี ทีมในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกา
อืม
เป็นทีมแรกนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะ วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม แล้วก็ข้ามมาอีกวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมศุกร์นี้นะครับก็จะลงเตะกับโรม่าอ่า
อืม
ปิดท้ายที่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเดือนเดียวกันนะครับ ก็จะลงเตะอุ่นเครื่องกับสเปอร์ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอืมอันนี้คือโปรแกรมการ
ครับผม
เป็นการ pre-season
วางคิว ช่วง pre-season ของลิเวอร์พูล
อ๋อก่อน ก่อนที่จะเตะ
เขาคงไม่อยากจะมาทีมชาติไทย
อย่าเลย
<laughs> มาแล้วอาจจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมหรือเปล่า
อ่าก็ถือว่าเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลก่อนที่ฤดูกาลหน้านะครับผม
<laughs> อาถรรพ์นะ ครับผม อ่า การการน่าจะมาเยือนอีกครั้งหนึ่งอ่ะมาที่ข่าวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีกว่าครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นที่ ได้รับ
คือฮะ
อะไร ฮือฮาคือแฟนบอลก็หลายคนก็สนใจว่าเฮ้ยอยากให้มีการลดโทษแบนทั้งผู้เล่นของบาเยิร์นทั้งสิงห์บลูเชลซี
อ๋อ
เนื่องจากว่าเพิ่มบทเพิ่มอรรถรสอรรถรสในการรับชม
อรรถรสในการรับชม
ให้ให้นัดชิงมันดูเผ็ดร้อนยิ่งขึ้นขึ้น
อ่า
ครับ
อืม
คู่แข่งตัวหลักก็จะมาครบทีมไงแต่ว่ายูฟ่าก็ประกาศแล้วว่าไม่มีการลดโทษแบนแต่อย่างใด แต่มีข่าวดีกับสิงห์บลูนะครับถ้าสิงห์บลู สามารถ
คว้าแชมป์ได้
ล้มเอาชนะ
อ่า
บาเยิร์นมิวนิกแล้วคว้าแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ก็จะอนุญาตให้จอห์นเทอร์รี่ที่โดนใบแดงนะครับไม่มีสิทธิ์ลงเล่นในเกมดังกล่าวแต่จะมีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นไปชูถ้วยในฐานะกัปตันทีมของสิงห์บลู
อ๋อถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่า
เป็นข่าวดีช่วงแรกช่วงเมื่อวานที่ออกมาเห็นเขาบอกว่าจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไป
ไม่มีสิทธิ์เลยเพราะว่าตามกฎแล้วนี่คือผู้เล่นที่โดนใบแดงนะห้ามมีสิทธิ์ยุ่งเกี่ยวกับเกมเลย
อ่า ห้าม อ่าโพเดียมบนโพเดียมก็คือไม่ไม่ต้องไปยุ่งได้แต่อันนี้คืออนุญาตให้
ใช่ อ่าฮะ อือฮึ
เป็นกัปตันทีมที่จะได้ไปชูถ้วย
อ่านี้ก็ถือว่า
ถ้าได้แชมป์นะ
ถือว่าก็ถือว่าเป็นแรงกระตุ้นให้กับนักเตะเชลซีได้นะเพราะว่านักเตะเชลซีหลายคนไม่ว่าเป็นแลมพาร์ด
อ่าคือ อ่าแลมพาร์ด
ร็อบบ้าอะไรพวกนี้เขาออกมาพูดแล้วว่า
อยากให้เจทีขึ้นไป
อยากให้เจลี่เพราะว่าเขาเจทีเป็นกัปตันทีมที่เขามุ่งมั่นมาก
อ่า
ครับผม
เพราะว่านัดชิงดังกล่าวก็แน่นอนครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็คงต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีมอ่า
อยาก อ่า
อาจจะชูด้วยกันหรือ
เนื่องจากเป็นรองกัปตันทีม
อ่าอาจจะ
เปล่า
ครับผม
ชูด้วยกันแหละ
อ่า
ถ้า
ไม่งั้นก็ชูชูทั้งทีม
ถ้าคว้าแชมป์นะครับในในกรณีนี้ถ้าคว้าแชมป์
อ่า
อ่า
ครับผม
ครับผม
ได้ชูสองถ้วยแน่พร้อมกันเย้
อ่า เฮ้ย
ครับผม
อ่ะมามาข่าวเดียวกันนี่แหละครับก็
อ่าครับ
ล่าสุดมีการอ่า ได้รับ ตั๋วแบ่งแบ่งตั๋วเข้าชมเกมกันนัดชิงชนะเลิศออกมาแล้วก็
เหรอ อ๋อแบ่งตัว ที่สนามบาเยิร์น
ครับผมก็ได้ตั๋วเพียง
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใบนะครับหรือคิดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุสังเวียนแข้งอารีอันอารีนา
อื
อืม
ม
ของแฟนบอลทีม
ก็ ของแฟนบอลสองทั้งสองทีม
อ๋อให้เท่ากันใช่ไหมครับ
ส่วน ให้เท่ากันแต่ว่าส่วนที่เหลือคือจะให้กับแฟนบอลทั่วไปที่จะเข้าไปชมเกม
อ๋อแฟนบอลทีม
ก็
อ๋อนั่งค้า
อื่น
แฟนบอลเออ
กันคือสิงห์บูแล้วก็บาเยิร์นสิงห์บูบาเยิร์นบาเยิร์นอย่างนี้หรือเปล่า
เอา ทางสิงห์บลูเขาจะได้ฝั่งเหนือฝั่งอาเซจันฝั่งเหนือนั่งนั่งชมเกมทางฝั่งฝั่งเหนือของสนาม
ครับผม ครับผม นอกนั้นก็ถ้าแฟนเซต้าเองหรือว่าเชลซีเองก็นั่งค้ากันอย่างนี้แล้วก็ตะลุมบอล
เป็น อ่าแฟนบอล เออ คุณคุณจะเอาอะไรครับ
อ๋อ
ๆอาจจะที่เหลือก็เป็นพวก วี ไอพีเป็นแขก
อ่าพวกวี ไอพี
อ๋อ
แล้วก็แฟนบอลของดอร์ทมุนด์อะไรเงี้ยที่ใกล้ๆอยู่ใกล้
อ่าเป็นแฟนต่างๆที่อยากมาชม
ใคร ที่อยากจะเข้าชมก็
ดอร์ทมุนด์ อาลีของบาเยิร์นก็มาเชียร์เชลซี
ครับผม
อ่าอาลีของเช
ครับ
อ่า
ลซีก็มาเชียร์บาเยิร์น
ก็เชียร์บาเยิร์น
อ่า
ก็ประมาณนี้ห้ามใส่เสื้อ
มูริโญ่ มูริโญ่อาจจะมานั่งชม
อ่าผมว่ามาคงมาดูกันหลายคนแหละผู้จัดการทีม
อ่า สลากน
ครับผม
คนใหญ่ๆเพราะว่าปิดฤดูกาลหมดแล้ว
อ่ะ มาดูนัดชิงหน่อยได้ไหมว่า ของสิงห์บลูกับของบาเยิร์นแข้งคนไหนติดโทษแบนบ้างอ่า
อ่า
ครับผม
ของสิงห์บลูก็พอจะรู้กันละว่ามีอีวานโนวิช
ครับ
ลาอูลเมเรเลสลามิเรสแล้วก็จอห์นเทอร์รี่อ่า
อ่า อ่า ครับ
ตัวหลักๆทั้งนั้น
สี่ตัว
ครับผม
แล้วส่วนของบาเยิร์นบาเยิร์นก็มีสามตัวนะครับก็ไม่น่าเหมือนกันมีโฮเกอร์บาตูเนอร์นะครับดา
ครับ
บาตูเบอร์
วิดอาบาแล้วก็หลุยส์กุตาโวนะครับสามแข้งตัวหลักก็มี มีกองหลังกับกองกลาง
อ่า
ก็กองหลังถ้ารั่วก็เสร็จสิงห์บัวครับ
ก็ก็หลังกับกลางเหมือนกันทั้งคู่แหละ
ครับผมอ่าก็อ่ะ
นะ ก็ต้องหลัง
แต่ของ
ไป
บาเยิร์นเขามีสามแข้งแต่ของเราสี่นะอ่าก็รวมกันหมดเจ็ดเจ็ดหลักเจ็ดตัวครับผมอ่า
ของเราหลัง หลังหลังสองกลางสอง อ่าครับ
ก็โอเคนะถือว่าสมน้ำสมเนื้อกัน
แล้วก็รู้เดี๋ยวก็รู้
อ่ะนัด นัดชิงครับที่บ้านบาเยิร์นมิวนิกนะวันนี้สิบเก้าพฤษภาคมพฤษภาคมนะครับเอาใจช่วยสิงห์บลูกัน
ครับ
วันนี้คงพอนี้นะครับ
อ่าเอาใจช่วยทั้งสองทีมแหละอย่าบอกเอาใจช่วยสิงห์บลูดี
แหมก็
ทั้งสองทีมแหละ
ผมไม่ได้ระเบียงผมแฟนสิงห์บลู
ครับผม
อ่าครับผมวันนี้ไม่มีโปรแกรมไหมครับ
อ่ะวันนี้คง วันนี้พักผ่อนเต็มที่นะครับ
เอาเต็มที่นะครับผมว่าพรุ่งนี้มีฟุตบอลเตะเยอะนะวัน
อ่ะ
ครับ
ครับผม
เสาร์นะครับผมวันนี้ก็นอนหลับกันให้สบายนะครับผม
ผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะนำข่าวข่าวเอ่อของบอลไทยและบอลเทศมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ
ครับ
รักบอลไลท์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.